ในบรรดาพันธมิตรทั้งหมดของรัสเซียเนี่ย เกาหลีเหนือ ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดต่อยูเครนเพราะว่านอกเหนือจากอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วเนี่ย เกาหลีเหนือยังมีการส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียรบด้วย ซึ่งในรายงานข่าวของทั้ง ซี เอ็น เอ็น แล้วก็อัลจาซีราระบุว่า หลังจากได้รับรายงานเนี่ยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนได้ให้ความเห็นต่อเรื่องนี้ว่า ปัจจุบันเกาหลีเหนือได้เข้าร่วมสงครามเต็มที่กับรัสเซียแล้วนะคะ ทีนี้มีแหล่งข่าวไม่ระบุตัวตนในกระทรวงกลาโหมยูเครนระบุว่า รัสเซียกำลังฝึกทหารเกาหลีเหนือประมาณหมื่นนาย คือไปถึงรัสเซียแล้วแล้วก็เข้ารับการฝึกกับกองทัพรัสเซียอยู่ และทั้งหมดจะถูกส่งไปประจำการบริเวณชายแดนใกล้กับด้านเหนือของยูเครน ด้านเหนือของยูเครน ก็คือบริเวณแถวแถว ซูมีขึ้นไปทางเบลารุสนะแถวนั้นก็คือแถวแคว้นเคิร์ชเคิร์ชนี่ยังไม่ลืมเนาะที่เป็นของรัสเซียแต่ว่ายูเครนเนี่ยบุกเข้าไปตั้งแต่สิงหาคมแล้วตอนนี้ทหารยูเครนก็ยังประจำการอยู่ที่นั่น ตามรายงานข่าวเขาบอกว่า ทหารเกาหลีเหนือจะถูกส่งไปแถวๆนั้นนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวต้องดูนะคะต้องดูว่า จุดที่จะลงจะเป็นตรงนั้นจริงหรือไม่นะแต่ว่ารายงานเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกจะเป็นแถวแถวเคิร์ชหรือคูสที่เล่าให้ฟังอีกแคว้นหนึ่งก็คือเบรียนส์นะคะซึ่งติดกับคาคีฟแล้วก็ซูมี ก็ ไม่น่าจะพิสูจน์ยากนะคะว่าส่งมาจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมาถึงจริงๆเนี่ยมันก็จะมีวิธีการในการตรวจสอบ หลายอย่างนะเพราะว่าหน้าตาของเกาหลีเหนือกับคนรัสเซียยังไงก็ไม่เหมือนกันเนาะยังไงก็รู้ว่าเป็นเป็นใครนะฮะ ทีนี้ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเกาหลีเหนือส่งทหารมาช่วยรัสเซียรบเนี่ย มีนักข่าวต่างประเทศจำนวนหนึ่งรายงานว่ามีทหารเกาหลีเหนืออย่างน้อยสิบแปดนายหนีออกจากค่ายฝึกของรัสเซีย แล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าทหารเหล่านี้เนี่ยพยายามจะข้ามมายูเครนหรือไม่ก็เป็นยุโรป เป้าหมายและแรงจูงใจในการหลบหนีของทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้ยังไม่ชัดเจน แต่ว่า มี การระบุนะคะว่า คง ไม่อยากรบนะไม่อยากรบ คืออันนี้เราก็ต้องรอพยานหลักฐานเนาะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ ไอ้ที่น่าสนใจเนี่ย ก็คือทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้มาจากไหน แล้วทหารรัสเซียใช้วิธีการอะไรในการฝึกนะคะ สำนักข่าว Radio Free Asia ระบุว่ารัสเซียมีการตั้งกองทหารเกาหลีเหนือขึ้นมาแล้วโดยใช้ชื่อว่า กองพันบุรยัต หรือ Special Buryat Battalion จริงๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าในยูเครนเนี่ยก็มี battalion ของนักรบต่างชาติอยู่ นะ เอ่อเคยเอาคลิปมาให้ดูเนาะที่พี่นาเข้าไปแล้วก็ ในยูเครนเนี่ยก็จะมีกองทัพยูเครนมีทหารยูเครนนะแล้วก็จะมี battalion ที่เป็น battalion ของทหารต่างชาติ หลักๆเนี่ยจะมาจากประเทศในยุโรปตะวันออกอย่างจอร์เจียอย่างอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะมีบางส่วนมาจาก เชชเนียนะทหารเชเชนเนี่ยบางส่วนเข้ามาช่วยยูเครนรบกับรัสเซียเพราะว่าเชชเนียก็มีสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งไปช่วยรัสเซียฝั่งหนึ่งมาช่วยยูเครนเพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่ใช่เรื่อง เกินความคาดหมายว่า รัสเซียก็มี battalion ที่เป็นชาวต่างชาติแต่ที่มันอาจจะเกินความคาดหมายคือของยูเครนเนี่ยเขาเรียกว่าต่างคนต่างมามาจากหลายๆที่นะคะแต่ของ รัสเซียถ้าเป็นข่าวจริงเนี่ย ก็คือส่งมาจากเกาหลีเหนือโดยรัฐบาลของคิมจองอึนนะส่งมาหมื่นนายแล้วก็มาฝึกเลย ให้ชื่อว่ากองพันบุรยัต จะอยู่ในหน่วยจู่โจมทางอากาศที่สิบเอ็ดของรัสเซีย หน่วยจู่โจมทางอากาศที่สิบเอ็ดของรัสเซียจะมีทหารประมาณสาม ขออภัยค่ะ เขาส่งมาหมื่นหนึ่งเนาะ สามพัน นายจะอยู่กับหน่วยจู่โจมทางอากาศนะอีก เจ็ดพัน เนี่ยจะเป็นส่วนของทหารฝึกหัดแล้วก็ทหารช่าง ที่มาช่วยรัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตียูเครน ทีนี้ชื่อของกองพันนี้น่าสนใจกองพันบุรยัต บุรยัตเป็นสาธารณรัฐของรัสเซียซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ไซบีเรียตะวันออก ไซบีเรียตะวันออกก็จะติดกับฝั่งเอเชียนะคะ แล้วแถวบุรยัตเนี่ยจะมีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ ชาวบุรยัตเนี่ยจะมีหน้าตาที่เหมือนกับชาวเอเชียตะวันออกฝั่งเกาหลีแล้วก็จีน นะ พวกในตะวันออกไกลของรัสเซียจนถึงวลาดิวอสต็อกซึ่งอยู่แถวแถวตะวันออกเหมือนกันเนี่ยหน้าตาคนรัสเซียแถวนั้นเนี่ยจะคล้ายๆคนเกาหลี เอออาจจะแยกยากเนาะ ก็เลยก็เลยเอาคนแบบ แถวนั้นมานะคะเพราะว่า ทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งเนี่ยถ้ามาจากบุรยัตเนี่ย ก็จะหน้าตาเหมือนเหมือนเกาหลีเหมือนจีน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนแยกไม่ออกอ่ะ ก็อาจจะคิดว่าทหารเกาหลีเหนือ เป็นคนที่มาจากบุรยัตหรือเปล่านะอันนี้ก็ ก็ก็คิดรอบคอบเหมือนกันนะ เมื่อกี้พี่นาเพิ่งบอกใช่ไหมว่าคงดูไม่ยากหรอกว่าอันไหนเป็นทหารรัสเซียอันไหนอันไหนอันไหนทหารเกาหลีเหนือ พอมาอ่านถึงตรงนี้แล้วอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะบอกว่าพวกนี้เป็นพวกบุรยัตนะก็คือหน้าตาเขาเป็นเอเชีย อันนี้ก็คือเอ่อ เกร็ดนะคะจากสำนักข่าวรีโดฟรีเอเชียซึ่งตั้งข้อสังเกตมาน่าสนใจมากนะว่า ที่เขาตั้งชื่อกองพันเนี่ยเพราะว่าแถวนี้ใกล้กับไซบีเรียแล้วก็คนหน้าตาคล้ายๆกับแถวเอเชียนะก็แยกไม่ออกว่าจะเป็นทหารรัสเซียที่มาจากตะวันออกไกล หรือมาจากเกาหลีเหนือนะคะ ทีนี้ ถามว่าเกาหลีเหนือทำอย่างนี้เพื่ออะไร แน่นอนว่าเกาหลีเหนือตอนนี้ประกาศชัดเจนนะว่าเอ่อเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับรัสเซีย ตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเนี่ยระดับผู้นำเนี่ยเดินทางเยือนกันอย่างเป็นทางการ เอ่อ ครบแล้วนะฮะ กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคิมจองอึนไปเยือนรัสเซีย กรกฎาคมที่ผ่านมาปูตินเยือนเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีแล้วการเยือนของทั้งคู่เนี่ย ทั้งสองครั้งเนี่ย คือมีการทำ ข้อตกลงนะหรือว่า ความร่วมมือทางด้านยุทธศาสตร์ซึ่งแปลว่าอะไรยุทธศาสตร์ก็คือการจะเปลี่ยนโฉมหน้าโฉมตาอะไรบางอย่างให้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะฉะนั้นความร่วมมือทางยุทธศาสตร์คือความร่วมมือที่ มุ่งเป้าในการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจนะ แล้วก็เป็นที่มาของความ ช่วยเหลือนะเริ่มต้นจากเรื่องอาวุธนะแล้วก็มาถึงเรื่องของกองกำลัง ทีนี้ ถามว่าแล้วถ้าทหารเกาหลีเหนือเข้ามาหมื่นหนึ่งจริงๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศทางสงครามหรือเปล่า ก็อาจจะไม่นะอาจจะไม่เพราะหนึ่ง หนึ่งหมื่นนี่ก็ไม่เยอะเพราะถ้าไปดูจำนวนทหารที่รบในสงครามยูเครนนี่แบบ มหาศาลมากนะมหาศาลมาก เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่เยอะแต่ว่ามันจะเป็นการแสดงในเชิงสัญลักษณ์ถึงความเหนียวแน่นและผูกพันกันระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ